สวัสดีครับ ผมกล้วยเบสคาโต้นะฮะวันนี้น้องกล้วยจะพามาดู HYUNDAI H1 นะพี่ สภาพดีสวยมากๆเลยเบาะแต่ง VIP มูลค่าหลายบาทเลย เปิดตัวแค่ 700,000 กว่า ไปพร้อมกันครับ ครับผมมาดูพร้อมกันเลยฮะ คันนี้เป็น HYUNDAI H1 Elite นะฮะ ปี 2014 สภาพดีมากๆเลยพี่ สภาพดีมากๆเลยน้องกล้วยบอกให้โดนแดดนี่เงาแวบๆเลยฮะ ไม่น่าเชื่อเลยเบสคาร์ออโต้เปิดตัวแค่ 729,000เท่านั้นเองพี่ 729,000 นะครับผมฟังไม่ผิดนะพี่ คันนี้เบาะแต่ง VIP ด้วย เดี๋ยวกล้วยพาไปดูไปด้านในกล้วยบอกเลยสวยฮะ สวยเกินราคาคันนี้น้องกล้วยบอกเลยคันนี้สวยเกินราคาจริงฮะ สวยมากๆเลยฮะ ใช้งานน้อยนะหลักหมื่นโลนะ แต่ตอนนี้ดูภายนอกไปก่อนครับ สวยจริงครับพี่ ไม่น่าเชื่อเลย สภาพแบบนี้เบสคาร์โต้เปิดตัวแค่700,000กว่าครับคุณพี่ สวยจริงครับ โห อย่าช้าอยู่ใยคันนี้รับรองจอดไม่นาน คันนี้รับรองจอดไม่นาน ครับผม สวย ๆ ไปเลย เดี๋ยวน้องกล้วยพาไปดูภายในพร้อมๆกันครับ ไอตัวนี้อย่าเข้ากล้อง มาดูภายในกันเลยครับ น้องกล้วยบอกเลยนะคันนี้สภาพเกินราคาจริงนะไม่น่าเชื่อเลยดูฮะพี่ เบาะสวยมากๆเลยฮะดูฮะ ดูเลยเป็นไงฮะ สภาพเกินราคาจริงฮะ เป็นไงพี่สวยมากๆเลยดูดีมากๆเลยฮะ เบาะแต่ง VIP ด้วยคือแบบโหสบายฮะน้องกล้วยบอกเลย ให้เห็นทุกมุมเลยฮะเป็นไงฮะเบาะนั่งสบายมากเลยฮะเป็นเบาะ VIP ฮะ รถครอบครัวเลยสบาย VIP หรูหรามากเลยฮะไม่น่าเชื่อเลยเบสคาร์ออโต้เปิดตัวราคาแค่700,000กว่านะฮะน้องกล้วยบอกตามตรงเลย สวยมากๆครับคันนี้สวยจริงฮะ เป็นไงฮะ ดูนะฮะหรูหรามากเลยฮะดูฮะอลังการมากเลยฮะ เป็นไงฮะ เดี๋ยวฮะ เดี๋ยวน้องกล้วยพาดูเลขไมล์แล้วก็มาฟังเสียงเครื่องยนต์พร้อมกันนะครับ ครับผม มาดูเลขไมล์ครับคันนี้เลขไมล์แค่90,000โลครับพี่ 90,000โลนั้นเองโหคุ้มค่าราคามากๆเลยสวยมากๆนะไปดูเครื่องยนต์ครับ เป็นไงครับ ทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมๆเลยน้องกล้วยบอกให้ ทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะน้องกล้วยบอกให้อะเป็นไงฮะ ไม่แน่จริงไม่กล้าโชว์น้องกล้วยโชว์ทุกคันโชว์ทุกคลิปหน้าดู ถ้าเครื่องยนต์หลวมหรือมีปัญหาควันจะออกขโมงเฉงเบสคาร์ออโต้ไม่มีแม้แต่หยดเดียวเป็นไงฮะ มั่นใจมาก เป็นไงครับพี่กับราคาแค่นี้สภาพหรูหราขนาดนี้โอเคไหมเอ่ย ครับผมกล้วยเบสคาร์ออโต้นะฮะ รถมือสองสวยๆ สภาพสมบูรณ์แบบฮะ น้องกล้วยบอกเลยทุกอย่างไปกลับอยู่ในความเป็นจริงนะพี่ เหมือนคันนี้ฮะเบาะแต่ง VIP มูลค่าหลายบาทนะกล้วยว่าร่วมแสนนะฮะ และราคาแค่700,000กว่า คันนี้ป้ายแดงน่าจะอยู่มา1.3 ล้าน 1.4 ล้านเบสคาร์ออโต้เปิดตัวแค่700,000กว่า แล้วคุณพี่ดูสภาพทุกอย่างสมบูรณ์แบบสวยๆเลย น้องกล้วยพูดตามตรงนะ ไปกลับไม่มีการโกหก หลอกขายไม่มีนะฮะ ไปกลับอยู่ในความเป็นจริงนะฮะทุกอย่างอยู่ในความเป็นจริงบอกเลยฮะ นี่ฮะเป็นไงสภาพสวยไหมออกรถกับเราไม่ยากนะฮะน้องกล้วยบอกเลย พี่เดี๋ยวน้องกล้วยจะสัมภาษณ์ไม่ใช่น้องกล้วยคนเดียวนะใครก็ได้ที่เป็นเซลล์ที่นี่ ใครก็ได้ที่เป็นเซลล์ที่นี่บอกให้ได้หมด ต่อไปท่านผู้บริหารก็จะขายได้ทุกตำแหน่งบอกให้เลย เหมือนองค์กรแบบระดับประเทศอะขายได้ทุกคน บอกตามตรงเลยขายได้ทุกคนถามได้ทุกคน ทำเรื่องกับเราคือว่าเดี๋ยวพอเราสัมภาษณ์อะไรเสร็จนะเราจะส่งธนาคารไปตรวจสอบทุกธนาคารเป็นเครือข่ายของเบสคาร์โตทั้งหมดครับ ไม่ใช่เรื่องยากเลยพี่ เข้ามาคุยเข้ามาทักทายกันครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อขายกันทุกเคสครับพี่ ขอแค่ได้ดูแลรับใช้จะดูแลให้ดีที่สุดครับสำหรับคลิปนี้กล้วยเบสคาร์โตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ